สวัสดีครับคุณผู้ชม เราจะมาใส่จระบีกันครับนี่จระบีเครื่องหัวเกียร์นะครับ นี่นำมาขันออกได้นะคุณผู้ชมนี่ครับ จะมีหัวอย่างนี้นะครับนี่ เรียกขันเข้าไปครับ เราจะมาใส่จระบีครับ จระบีหัวเกียร์นะครับคุณผู้ชม หัวเกียร์เครื่องจักรหญ้าครับ แล้วก็เอานี้ลงครับเอานี้ลงเพื่อให้เขาดันนะครับผู้ชม มาดูกันเลยครับ ลองหมุนดูครับผู้ชม เข้าไหม ถ้าเข้าไม่เยอะก็ เสียงเรื่องเงียบนะครับนี่ครับ เข้าไปเยอะนะครับ เราไม่พอใจเราก็ เอาอีกได้นะครับ อึบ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 พอ เราหมุนดู นี่ครับเขาจะเนินๆนะคุณผู้ชม ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ ดูข้างในครับเขาก็จะเต็มแล้วครับข้างในนะครับ หมุนดูครับ เสียงเขาจะเงียบไปครับนะคุณผู้ชมนะนี่ครับ เสียงเงียบเลยนะครับแสดงว่าเข้าไป 100% แล้วครับ เก็บ นี้เราก็ มาขันน็อตจากตัวนี้ใส่ เสียงจะเงียบแบบนี้ครับผู้ชมนี่ เพราะ จระบีเขาอัดไปอยู่ด้านในครับ แล้วเราก็ขันน็อต มาให้ฝุ่นเข้าเท่านั้นเองครับนี้ครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนน็อตเป็นเบอร์10แล้วครับ นี่ครับผู้ชม แล้วก็ ประแจเบอร์10มีหรือเปล่า ประแจเบอร์10ขันเข้า ถ้าไม่มีประแจเบอร์10ก็เอานี้ก็ได้ครับนี่ครับ โอเคท่านผู้ชมใช้ได้ครับเนี่ยครับ ผ่านเลยครับคุณผู้ชม สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ต่อไปเราก็ จากตัวนี้นะครับ เวลาเราขันป๊อปเนี่ยช่องว่างเขาเหลือนิดเดียวนะครับ เราต้องแต่งช่องว่างเขานะครับ วิธีแต่งช่องว่างครับ นี่หาไปเรื่อยไปเรื่อยแบบนี้ นี่จะได้นะนี่ ให้เขาหนีบเขาหน่อยครับนี่เขาไม่มีช่องว่างนะเวลาเขาขันเราขันจะไม่แน่นนะครับ เจ็บมือคุณผู้ชม ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับเท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับผู้ชมนี่ นะครับ โอ้ ความหนาเขาเท่านี้ก็พอแล้วนะครับ เวลาขันน็อตจะได้บีบเข้านะครับ สำเร็จครับคุณผู้ชม เรียบร้อย คลิปนี้ก็คงจะ อะไรแล้วนะครับ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือครับ นู่นครับผู้ชม เสร็จแล้วเราก็จะขันเข้าประกอบตัวปลายโน้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ขันประกอบเข้าตัวนั้นก็ไม่ยากแล้วครับ เป็นของที่เราง่ายแล้วครับ มันจะยากตอนที่เราทำครั้งแรกแค่นั้นเองครับ การอัดจาระบีนะครับ ความจริงถ้าเราเอาอัด ติดกับเครื่องก็ได้นะครับ แต่พอดีว่าเราติดกับเครื่องมัน บางครั้งเราทำงานมันไม่สะดวกนะครับมันอัดยากถ้าอัดแบบนี้มันจะ ปากกาจับงานจะทำงานได้ง่ายกว่านะครับ นี่ข้างในมันเป็นอะไรเราก็เช็คออกให้หมดนะครับท่านผู้ชมนี่ข้างในเนี่ยครับ เช็ดทิชชู่นะครับเช็ดเช็ดเช็ดนะครับ คลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ